เฝ้าส่องเฟซบุ๊ก ส่องไอจีเธอทุกค่ำเช้า ติดตามข่าวคราว เพราะยังทำใจบ่ไหว หลังจากที่น้องเลือกเขา คำว่าแฟนเก่าเลยตกอยู่กับอ้าย ถูกถอดรายชื่อออกจากห้องหัวใจ แต่อ้ายยังคอยห่วงหา สร้างหยดน้ำตา เมื่อได้เห็นข้อความเหงาเหงา คือแชทผู้สาว บอกว่าโดนเขาทำร้ายมา เจ้าถามว่าคิดจั่งใด หากจะขอหวนคืนมา ฟ้าวตอบแบบบ่คิดเลยว่า พร้อมอ้าอ้อมแขนรับขวัญคนไข้ กลับมาได้ตลอด อ้ายสิกอดแบบบ่ถาม สิบ่สอหยังจักคำ ว่าเขาทำให้เจ็บแบบใด ถึงแม้ใจยังเจ็บ แต่ความฮักยังเหลื ล้นใจ สิบ่ตั้งคำถามใดๆ กลับมาได้ อ้ายพร้อมกอดเธอ จำคำอ้ายเด้อ หากวันไหนเธอเสียใจ หากเขาทำให้ช้ำเมื่อใด กลับมาได้ อ้ายท่าเสมอ บ่ต้องเขินอาย อ้อมกอดอ้ายมีไว้เพื่อเธอ หากเจ็บให้กลับมาเจอ อ้ายยังรอเธอเด้อลา
หนูอยากกลับบ้านอะ พ่อเข้าใจปะ มันก็เพราะเรื่องเน่าๆที่คุณเคยทำไว้ที่นี่ไม่ใช่เหรอเนี่ย ฉันถึงต้องเป็นแบบเนี้ย
กลับมาได้ตลอด อ้ายสิกอดแบบบ่ถาม สิบ่สอหยังจักคำ ว่าเขาทำให้เจ็บแบบใด
ครับ มาถึงกันแล้วก็จับจองมองหาที่นั่งเลยครับ นี่ตัวอย่างหนึ่งเรื่องนะครับ ในอีสังกัดทีมงานพันแสง ลิขสิทธิ์ของ นั่งกันเลยนะครับ
ของแขกที่ทำใส่ครอบครัวมึงเนี่ย กูรู้ว่ามึงหาทางแก้ไม่ได้
ขอบพระคุณไปทางเจ้าภาพทุกท่านด้วยนะครับ ที่โปรดไว้วางใจนะครับ ทางทีมงานพันแสงมาจัดฉายคืนวันนี้ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ มาขึ้นเฮือนใหม่ได้แม่เด้อ เฮือนงามงามอีแม่
แม่ดับรถทำไมอะ เปล่าลูก มันดับเองอะ ใครมายืนอยู่ตรงกลางถนนอะ
หนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ในสังกัดทีมงานพันแสงครับ ใหม่ล่าสุดนะครับ อย่าลืมนะครับ มีการมีงานทางการใด ติดต่อได้เลยครับ ชอบชุดเล็กชุดใหญ่
คนนี้
พันแสงตามใจเจ้าภาพนะครับ
พ่อต้องไปพาเขามาที่นี่เพื่อปลดกรรม
หามึงคนเดียวนะเนี่ย
เสียงกา เสียงกาดำร้องทักเวลานี้ บ่งบอกถึงความบัดสีภายภาคหน้า แมวดำ แมวดำผ่านหน้าพาโชคร้าย ค้างคาว ฝูงค้างคาวบินมาน่าใจหาย
นกกาเหว่า กาเหว่าตาแดง น้ำแห้งก็ตาย ว้าย ทุย นุ้ยช่างทัก แหม ไอ้เหี้ยนี่ก็ร้องจริงๆ เชียว
ตอนนั้นน่ะมันมีเด็กป่วยเป็นโรคประหลาดบ่นว่าปวดท้องปวดท้องเหมือนไส้จะขาดกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย
ลูกแม่เย็นอาจจะเป็นแค่ไข้ธรรมดา
ถ้าเป็นแค่ไข้ธรรมดาทำไมจ๋าต้องทำหน้าแบบนั้น มีอะไรก็บอกตรงๆ จะได้แก้ทัน
เอางี้ถ้าเห็นอะไรแปลกๆก็อย่าไปทักถ้าเจอใครที่ไม่รู้จักก็อย่าเข้าใกล้แล้วกัน เราย้ายบ้านเพราะเจอที่ใหม่ที่ดีกว่า คนหรือผีอะมันก็ไม่ต่างกันเลยครับ
ผีตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องเล่นกับใจคน
ไทเลอร์ เมื่อ9 เดือนก่อนนายถือว่าตายไปแล้ว แต่นายรอดมาได้ นายสู้จนกลับมา นายต้องหาคำตอบเรื่องนี้เอง เราได้รับสัญญา
จะบอกให้หาเหตุผลว่าฟื้นกลับมาทำไม มาหาคำตอบกัน
ตำล่อเลยมันพุ่งมาตำ
ผมไปฮอดนั่นคืออาจารย์เดียว
มีคนเจ็บอยู่
เขาก็จะไปทางนั้นกันน้อยบอกเขาจะไปเลนซ้ายที่แรกทางนั้นกันน้อยมันกระโพง
ผมไปฮอดต้นโพธิ์
มัน